สวัสดีครับ แฟนเพจลูกสาวหล่าสู่คู่สู่คน ทักทายกันยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ตามธรรมดาคนสวนก็ย่างเลาะแล้วครับ ส่องเบิ่งนั่นส่องเบิ่งนี่ไปซะแล้วครับพี่น้อง ตามประสาคนเฮ็ดสวนนั่นล่ะครับพี่น้อง พอดีใบมันจะเป็นบางต้นนะครับพี่น้อง มันจะเป็นใบค่อนข้างจะใบใหม่ๆอะนะ ใหม่ค้าง ทีแรกผมว่ามันน่าจะจากเพลี้ยไฟครับพี่น้อง แต่ว่าเพลี้ยไฟก็มันก็คือบ่กินยอดอ่อนน่ะนะครับ มันคือบ่กินขอบใบที่ค่อนข้างแก่ได้แล้วนะครับพี่น้อง เบิ่งไปเพราะว่ามันเป็นไวรัสผมว่าครับพี่น้อง ผมก็เลยว่าสิหายาไวรัสมาพ่นลองเบิ่งอยู่ ยาไวรัสก็มีบ่กี่ตัวดอกครับพี่น้อง ผมผู้ใดถามมาผมก็บอกทางข้อความ โอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง คันหลังมันมดกัดแหม นี่ขออนุญาตเกาหลังเนาะ โอ้ย ตาซังเจ้าของไปเกาหลังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอา บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน ครอบครัวเดียวกัน ก็ถือว่าอันใดก็ให้อภัยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่น้องเขาถาม บ่แม่นเพิ่นถามดอก ผมเห็นในเพจเพจหนึ่งเพิ่นเอารูปลงอะนะ เอารูปลงแล้วเป็นลักษณะว่ามันแตกแล้วมีน้ำไหลออกมานะครับ ของผมก็เป็นอยู่คือกันครับ วิธีแก้ผมก็เอามีดปาดๆออก แล้วก็เอาปูนที่เขาเจ้าทาหน้ายางนะ ปูนแดงนะครับ ทาทีหนึ่งบ่สองเทื่อละเซาพี่น้อง ของผมนี่ก็ได้ เดี๋ยวมันสิมีอีกต้นหนึ่งของผมกำลังเป็น ผมหาก็เห็นนี่ แต่เป็นอยู่สูงเลยพี่น้อง อยู่ยอด โอ้ย ผมว่าเป็นอยู่สูง เฮ็ดหม่องขึ้นทายายากเลยเด้อครับ เพราะว่าสิเอาปาดออกคือกัน แล้วก็เอาปูนแดงทาครับพี่น้อง คันเฮาฟ้าวรักษาแต่เห็นทีแรกมันสิเซาไวพี่น้อง อันหยังก็ซ่าม คันเฮาเห็นปุ๊บแล้วดูแลเลย เห็นปุ๊บแล้วหายาหาหยูกมาใส่เพิ่นแล้วคราวเดียวก็เซา ยางผมวักนี่นี่อยู่ประมาณ 5 ปีพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ค่อยได้ ช่วงปีแรกนี่ผมบ่ได้ เอ้ย ทุเรียนมาเว้ายางมาเนาะ ทุเรียนผมวักแรกนี่มันประมาณ 5 ปีเนาะพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ได้ค่อยดูแลทีแรกครับพี่น้อง ปลูกตามมีตามเกิดเนาะพี่น้อง ให้น้ำ พ่นปุ๋ย หว่านปุ๋ยส่ำนั่นแหละครับพี่น้อง มันก็เลยบ่ใหญ่คือของหมู่เขาเจ้า ผมบ่ได้สปีดเนาะ ผมหาก็มาเร่งช่วงปีกายนี่ ปลายปีกายนี่แหละครับ ก็เลยพอได้ประงองประแงงขึ้นมา พอได้อ้างหมู่แหน่เนาะครับพี่น้อง ผมบ่ตัดหญ้าเด้พี่น้อง ของผมน่ะผมบ่ตัดหญ้าออกจากอันนั้นเด้ จากเหง้าเลยของผมอะ ปล่อยเลย เพราะว่าทางหญ้ามันสิเป็นขี้ควายหุ้มหญ้าเบิดเลยครับพี่น้อง เขียวดีคักว่าพี่น้อง คันมาเบิ่งใกล้ๆสิฮู้เลยว่าเพิ่นเขียวคัก ผมแนะนำว่าหน้าแล้งนี่บ่ควรสิตัดหญ้าจากเหง้าออกครับพี่น้อง เอาไว้ก่อน เวลาย่างเข้าปลายฝนเฮาจั่งตัดออกหญ้าครับพี่น้อง เอ้ย เข้าต้นฝนซะดอก เอาต้นฝนแล้วจั่งพากันตัดออกเอา เพราะมันสิเก็บความชื้นได้ ผมสังเกตเบิ่งของผม พู้นทางเทิงพู้นครับ อันเป็นลำต้นแตกแล้วก็เป็นอันน้ำมันไหลออกมาครับ ต้นนี้เป็นสองเทื่อแล้วพี่น้อง ผมรักษาหายสองเทื่อแล้ว แต่ถ้าเป็นทางเทิงมันเป็นอีกแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิไปเอาอันพู้นน่ะ บันไดเลสมาขึ้นปีนเจาะรู เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมไปกลับเอาอัน เดี๋ยวผมไปหยิบมาเอากล้องมาถ่ายให้เบิ่งบาดนั้น เพราะมันอยู่สูง มันก็คือกันนั่น ทีแรกผมนึกว่าหนอนเจาะเด้ ผมก็เอายาหนอนผสมสำลียัดใส่รูทีหนึ่งแล้ว ตรงข้ามกันหั่นครับ บัดนี้บ่เซาก็แสดงว่าโรคเข้า บัดนี้ผมว่า นี่พี่น้อง นี่ผมเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้เบิ่ง นี่ ให้เบิ่งเด้อ อยู่เทิงนั่นแหละ มันสูงเติบอยู่เด้ นี่ เห็นบ่ นี่ พี่น้อง นี่มันแตกจั่งซี้ บัดนี้ก็เอามีดปาดออก แล้วเอาอันปูนแดงทาก็เซาครับ ส่ำนี่ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีหยัง ครับพี่น้อง คลิปนี้สั้นๆ เนาะครับผม ฮักแพงแบ่งปันครับ